ที่อุทัยธานีเนี่ยจุดนี้คุณผู้ชมดูนะเขาตั้งกล้องไว้เขาเรียกว่าทางเสือชุม
โอ้โฮ
ที่ราบหุบนางรำต่อเนื่องไปถึงที่ราบริมลำห้วยทับสลาวปรากฏว่าตอนนี้เสือโคร่งเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับมีแม่มาคอยดูแลลูกมีตัวเล็กตัวน้อยตัววัยรุ่นตัวเจริญพันธุ์มีเต็มไปหมด <laughs> คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยเสือโคร่งในพื้นที่ตรงเนี้ย ถูกคุกคามหนักเลยมันจะไม่เห็นภาพอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับเมื่อก่อนถูกล่าเพราะฉะนั้นพอถูกล่าปุ๊บจำนวนก็ลดลงอย่างรวดเร็วแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐในการฟื้นฟูสภาพป่าในการปราบปรามไอ้พวกที่ลักลอบเข้าป่าไปล่าสัตว์เนี่ยก็เลยทำให้ทางเสือชุมกลับมาเป็นพื้นที่ชุกชุมตามชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจากการสำรวจ เขาบอกว่ามีเสือโคร่งในช่วงวัยต่างๆเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยอย่างน้อยสิบตัวแล้วนะครับแล้วสิบตัวที่ว่าเนี่ยเพื่อประโยชน์ในการตามเก็บข้อมูล
ครับ
ก็จะต้องมีการตั้งชื่อให้ด้วยอย่างเช่นตั้งชื่อสวยๆรุ้งนภา เจ้าสีฟ้าเจ้าเจนจิเจ้าวนัทเหล่านี้เนี่ยมีชื่อให้ครบเลยนะครับ
ดูยังไงอะพี่โจ
เขาน่าจะมีตำหนินะ
นี่ นี่
เจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะดูได้
เอานี่
แล้วก็บางตัวที่ไม่มีชื่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะตั้งโค้ดไว้ก่อน
อ๋อ
อย่างเช่น เอช เค สักอย่างแล้วก็มีตัวเลข
ครับ
อย่างเงี้ยก็รอตั้งชื่อเพราะเห็นภาพแบบนี้เราก็ชื่นใจ
อืม
นะครับชื่นใจแต่ว่าขณะเดียวกันก็หวั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้มงวดหน่อยนะเพราะพอเห็นเสือแบบนี้มันเป็นล่อตาล่อใจพวกพรานป่า
จริงครับ
เออเข้าป่าไปเพื่อจะล่าสัตว์อีกนะครับ